ได้เลิกบวงสรวง2เรื่องเลย
ครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น2เรื่องนี้จะเป็นละครของช่อง8นะครับที่ช่องผลิตเองนะครับก็เป็นเงาเสน่หากับเชลยศึกนะครับก็เป็น2อรรถรสใหม่นะครับของละครของเราครับผม
ทางด้านเงาเสน่หานะคะเป็นยังไงถึงว่าเห็นว่าไปถ่ายทำกันถึงที่เกาหลี
น้องตอบเลย
เอาไปสิ
เอ้ยโอ้โห
เราดิอันดับ2
พี่ก่อนพี่ก่อน
เรานั่นแหละ
ครับผม <laughs> ก็เป็นเรื่องแรกของช่อง8เลยแล้วกันนะฮะที่ไปถ่ายที่เกาหลีก็บอกเลยว่าภาพสวยมากแล้วก็ทีมงานทุกคนเต็มที่กันมากฮะแล้วก็บอกเลยว่าพล็อตเรื่องเนี่ย ไม่ได้เคย เรียกไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็เป็นทำใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็บอกเลยว่านักแสดง คับคั่งมากแล้วก็ โอ้โห
อยู่นานเนี่ย
แล้วก็พี่อ้นเนี่ยก็เล่นเก่งมากด้วยนะฮะครับผม
เห็นว่าพี่เรื่องนี้พี่โด่งนี่กำกับเอง
ครับ
พิถีพิถันทุกรายละเอียดเลย
ก็จริงๆก็คือจริงๆแค่อยากจะให้ ตัวเองได้ refresh อะไรบางอย่างนะครับในอุตสาหกรรมละครโทรทัศน์ก็เลย อยากจะลองดูว่าวันนี้มันพัฒนาไปถึงตรงไหนแล้วนะครับเราจะได้ตามเรื่องของ อุตสาหกรรมนี้ได้ทันนะครับแล้วก็เผอิญรู้สึกว่าพล็อตนี้มันท้าทายนะครับแล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรารู้สึกว่าทำยังไงจะถ่ายทอดคือเราเป็นคนคิดเรื่องขึ้นมาเราอยากจะเห็นมันด้วยตัวเองนะครับก็เลยทำด้วยตัวเองครับผม
กับพี่โอ้ราคาร่วมงานละคร
ช่อง8 3 ปีแล้วครับก็พี่โด่งโทรมาบอกว่ามีพล็อตเรื่องนี้แล้วโทรมาเล่าพล็อตเรื่องให้ฟังก็แบบ ว้าว ก็เลยโอเคฮะดีใจมากขอบคุณที่พี่โด่งคิดถึงด้วยครับเพราะว่าอันนี้เป็น20 ปีอยู่ในวงการมาผมว่าบทแบบนี้เนี่ยเป็นบทที่เราหายากที่จะเล่นมากเลยสำหรับนักแสดงนะครับ แล้วก็มีแบบนี้มาให้เล่นมันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยแล้วก็แต่มันก็เป็นงานที่ยากมากทั้งกับนักแสดงแล้วก็กับผู้กำกับด้วยครับก็ทำงานกันจนพี่โด่งป่วยในกองถ่ายขอฟ้องนะครับ ก็สนุกสนานดีอยากให้ได้ติดตามครับผม
ปลาละ
บอลลิง
โบลิ่ง
หน้าเหมือนกัน
ก็เรื่องนี้ก็สนุกมากค่ะคือ ค่ะเรื่องนี้ก็โบลิ่งรับบทเป็นคนคนเดียวกับนัชชาแล้วก็จะมีความยากความท้าทายที่แบบเหมือนกับเราต้องเล่นเป็นตัวละครตัวเดียวกันแล้วก็มีการส่งต่อกันระหว่างความรู้สึกที่โดนทำลายแล้วกลับไปเอาคืนเลยค่ะก็คิดว่าเป็นบทที่ท้าทาย
สำหรับนัชชาล่ะคะเรื่องนี้เห็นว่าเล่นร้าย
ก็ถือว่าเล่นร้ายก็เหมือนเราเป็นตัวแทนของโบลิ่งอีกทีนึงที่กลับมา ทวงคืนแก้แค้นคนนี้ยังไงก็ต้องคอยติดตาม
มะลิ
มะลิเหรอ
มะลิค่ะก็มะลิร้ายสุด
ใช่ค่ะนี่
มะลิร้ายสุด
ร้ายที่สุด
ก็คืออารมณ์ เหมือนจะเป็นตัวบงการชีวิตของแต่ละคนอะไรเงี้ยคือแบบบีบ แล้วก็บังคับตัวพี่อ้นให้ทำในหลายๆอย่างอะค่ะก็คือเป็นบทที่ท้าทายเพราะว่าเหมือนต้องเหนือกว่าคนอื่นหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ลาล่ะคะ
อ๋อล่าก็จะเป็นเพื่อนของนางเอกค่ะนี่ก็จะเป็น มังกรขำดาว
เราก็จะเป็นผู้ช่วยผู้คอยแบบว่า ดูแลนางเอกเพราะเขาก็เจอเรื่องร้ายๆมาเราก็จะเหมือนประมาณว่ารู้เรื่องทั้งหมดแต่ก็ยังพูดอะไรไม่ได้
อ่ะ
ของปายจะเป็นแบบเป็นเลขาพี่อ้นค่ะอยู่กับพี่อ้นตลอดแล้วก็จริงๆคือแบบนิดนึงเราก็จะมีความไม่ชอบตัวมะลิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายามกันแล้วก็เชียร์นางเอก
ค่ะพี่โด่งค่ะเรื่องนี้ถ่ายไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
น่าจะประมาณ 50%แล้วนะครับก็ที่เหลือก็ เหลือแต่เรื่องยากๆแล้วนะครับผมคือยากยากที่สุดเนี่ยก็ผ่านไปแล้วล่ะก็เหลือแต่ยากที่สุดคือในส่วนที่เป็นเกาหลีนะครับซึ่งมันเป็นการทำงานต่างประเทศมันก็ยากนิดนึงแต่ที่ยากต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องครึ่งหลังนะครับซึ่งผมว่า น่าจะเข้มข้นมากๆเพราะว่าละครเรื่องนี้จริงๆมันเป็นดราม่า thriller นะครับมันเป็น suspense มันเป็นอะไรที่คิดต้องคิดตามตลอดเวลานะครับมันคิดว่าคาดเดาไม่ถูกแล้วกันครับผม
เห็นว่าเรื่องนี้จะใกล้จะ on air ด้วยเหรอ
ก็น่าจะประมาณ พฤศจิกาประมาณเนี้ยน่าจะได้ชมกัน
ทางด้านเชลยศึกนะครับพี่
ครับผม
มังกรเป็นไงบ้าง
พี่โด่งพูดสักหน่อยไหมครับ
เอาเลยเอาเลยครับ
ก็เชลยศึกก็เป็นละครที่พวกเราก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะครับผม <laughs> เราแตกต่างจากเรื่องนู้นมากครับก็มีความร้อนนะครับก็จริงๆถ่ายทอด อัตลักษณ์ความเป็นไทยนะครับแล้ว ก็อย่างที่พี่โด่งบอกไปก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ของช่อง8แล้วก็เป็นละครพีเรียดฟอร์มยักษ์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็ตั้งใจกับละครเรื่องนี้มากจริงๆโดยเฉพาะ ผู้ชายทุกคนนะครับถอดเสื้อเห็นซิกแพคนะครับแล้วก็ผู้หญิงก็นุ่งน้อยอ๋อไม่ถอด
ไม่ถอดค่ะไม่ถอด ไม่ถอดเสื้อ
ไม่มีซิกแพคไหมครับผม มีคนเล่นซิกแพคเหมือนกันก็เขาเรียกว่าเป็นละครที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ความเป็นไทยแล้วก็
ค่ะ
เราอยากจะสร้างนอกจากที่เราอยากจะคาดหวังเรื่องเรตติ้งแล้วเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนคนหนึ่ง ที่เคยอ่อนแอมากแล้วก็ไม่ลดละความพยายามนะครับแล้วก็สามารถมาสร้างความสำเร็จให้กับประเทศไทยแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ได้ครับผม ก็มังกรก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มังกรได้รับบทนี้ ก็พูดถึงคนอื่นบ้าง
อย่างฟ้าก็ขอพูดเรื่องต้องบอกว่าเนื้อเรื่องละกันเพราะว่าเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยอยู่แล้วซึ่ง
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องในขนมต้มหรือว่าเรื่องตัวละครต่างๆซึ่งฟ้าว่าครั้งนี้เป็นการนำเสนอในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้ฉากบู๊ดราม่าความรักอะไรเงี้ยคือทุกคนเต็มที่มากแล้วมันจะได้อีกอรรถรสหนึ่งแม้เรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆเรายังละเอียดเลยเนาะแล้วแบบคำพูดหรือว่าแบบ
อืม
feeling ของตัวละครอะไรฟ้าว่ามันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากในละครพีเรียดก็คิดว่าน่าจะแบบสนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆค่ะ
จริงครับ
ได้
ค่ะ ทุกคนพูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็จริงๆก็อยากจะฝากไว้ค่ะ
เอ้ย
เพราะว่าละครพีเรียดเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมันค่อนข้างที่จะละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่เรื่องภาษานี่คือโดนหลาย
ครับ ภาษา
มีเสน่ห์
เทคมากค่ะหรืออย่างหนูทุกคนก็คือต้องทำการบ้านเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆค่ะ
พี่หมิงครับผม
ก็จริงๆต้องฝากความตั้งใจของนักแสดงทุกคนค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนเล่นจริงเล่นเองเจ็บจริงหมด แล้วก็ตั้งใจมากเพราะว่าขนาดเจ็บแล้วยังจะต้องกลับมาเล่นกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากด้วยเพราะเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจจริงๆแล้วอย่างที่น้องๆบอกภาษาคือใช้ภาษาเดิมๆเก่าๆยากมาก แล้วมันต้องใส่อินอารมณ์กับตัวละครเข้าไปด้วยนะคะยังไงฝากด้วยแล้วกันค่ะ
พี่บอสครับ เจ็บจริงไหมครับพี่บอส
เจ็บจริงครับผม
ใครทำร้ายพี่บอสครับผม
พระเอกของเราเนี่ยแหละครับ ดูชุดก็น่าจะรู้แล้วผมมารับเชิญนะครับว่าเป็นตัวคนดีเนาะใช่ไหม
เป็นคนดี
เป็นคนดีใช่ครับ
ใต้ตาดำขนาดนี้
ครับผมก็ผมมารับเชิญแค่ 5 ตอนนะครับ แต่ว่าก็ได้รู้ถึงบทบาทการต่อสู้หลาย ๆ อย่างว่า
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ต้องรอดูครับผม
ทุกคนจดจำแน่นอน
สุดท้ายให้พี่โด่งฝากติดตามละครทางช่อง8หน่อยค่ะ
ครับก็ฝากละครเชลยศึกนะครับเป็นละครพีเรียดซึ่งผมว่าน่าจะเป็นละครที่น่าติดตามของช่อง8เรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เงาเสน่หานะครับเป็นดราม่า thriller นะครับก็ ฝาก 2 เรื่อง 2 รสอรรถรสสำหรับปลายปีนี้นะครับ ได้เจอกันแน่นอนขอบคุณครับ